สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณจิรเดชครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับพบกับรายการโรงพักระวังภัยนะครับประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2556 ครับก็มีผมสองคนนะครับคุณสุชาติแล้วก็ผมจิรเดชพัฒนศิริครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้หน้าตาแจ่มใสนะฮะอีก 3-4 วันคุณจิรเดชวันนี้มี 30 วันใช่ไหมฮะเฝ้ารอกันไปเลยนะครับวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์น่าจะ
ครับ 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 ครับ
หน้าตาน่าจะสดใสนะถึงแม้ว่าการจราจรวันพรุ่งนี้หลายคนบอกพอวันสุดท้ายของการทำงานประจำสัปดาห์
ครับ ครับ
ก็จราจรเหมือนอัมพาตอัมพฤกษ์อ่ะ
โอ้ใช่นะครับ
ไปที่ไหนที่ไหนก็กลัวกันไปหมด
แต่ก็มีการคาดการณ์กันนะวันศุกร์นี้นะครับซึ่ง
ครับ ครับ
บรรดาข้าราชการเนี่ยก็เดินออกแล้ว
อ๋อ
กรุงเทพมหานครเนี่ยอัมพาตแน่
ครับ อัมพาตแน่นะฮะ
ช่วงเย็นเนี่ยโอ้โหจะคลาข้ามไปด้วยรถนะครับแต่
คนที่ดีใจใช่ไหมฮะคนที่ดีใจก็จะเป็นเจ้าของร้านอาหารซะส่วนเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าพอวันเงินเดือนออกทีนะฮะคนไทยบ้านเรานี่เป็นเศรษฐีรายวันเป็นเศรษฐีต้นเดือน
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ
นะฮะผมต้องพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสถึงแม้ว่าจะสิ้นเดือนสิ้นใจก็ตามนะฮะคุณเจริญเดช
แต่ว่า ครับคนไทยเรานี่นะฮะก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับทางปตท.แล้วก็ทางบางจากนะครับ
ครับ ครับ 20 สตางค์เนี่ยนะ
ล ดละ แก๊สโซฮอล์นะครับ
20 สตางค์
30 สตางค์
เอา30เหรอฮะ
E85 20 สตางค์
เอาเหรอผมไม่ได้เติมทั้งสอง
ดีเซลเบนซินคงที่แต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ยขึ้น60ลดลง30
ครับ ยังดียังดีคุณเจริญเดชทางปตท.กับบางจากเขายังใจดีนะไม่ใช่เขาขึ้นไป
ฮะ
3-4 รอบแล้วก็มาลดสักรอบหนึ่ง
ไม่ผมอยากดูว่าไอ้
ฮะ
curve นะฮะก็คือ
ครับ
ข้อมูลของฐานน้ำมันเก่ากับน้ำมันของใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
มันต่างกันยังไงนะครับมันเก็บตามจริงหรือเปล่าไง
อันนี้ชาวบ้านเขาก็สงสัยท่านผู้ชมแหมตั้งแต่ประชุม
นะฮะ
convergence นี่ภาษาอังกฤษออกคล่องเลยนะฮะ
พอคล่องครับ
เอาไปเรื่องร้องเรียนกันบ้างท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับคุณยายน้ำรินวัย72 ปีบอกว่าประกาศขายที่ดิน
ครับ
มีนางสาวนางแก้วนะครับอ้างว่าเป็นนายหน้าค้าที่ดินไปชวนคุณยายน้ำรินเนี่ยอ้างว่านะครับว่ามีอาซอคนหนึ่งจะซื้อที่ดิน
ครับ ครับ
ระหว่างที่จะไปดูที่ดินนะฮะที่จังหวัดจันทบุรีราคา12 ล้านบาท ก็ชวน คุณยายน้ำรินเล่นอะไรกำถั่ว
ครับ กำถั่ว
นะครับคุณยายบอกเล่นไม่เป็นแต่ไม่เป็นก็ไม่ทนเซาซีไม่ไหวคุณเจริญเด่นเอาไปหาทุนมา 80,000 บาท ไปร่วมหุ้นด้วย
ก็คือว่าเงินไอ้
ครับ
80,000 บาทเนี่ยให้เขาไปร่วมหุ้นแต่ตัวเองไม่ได้เล่นหรอก
ไม่ได้เล่นเล่นไม่เป็นนะฮะเล่นไม่เป็นแต่ท้ายที่สุดแล้วมารู้ตัวว่าถูกหลอกก็ไปที่โรงแรมที่ขบวนการพวกนี้
ครับ ครับ แถวนาจอมเทียน
แถวหน้าจอมเทียนนะฮะหลอกลงไปรู้เลยเพราะเด็กที่โรงแรมบอกโอ้ยก็จองโรงแรมไว้2 วัน
ครับ ครับ
22 กับ 23 วันที่ 22 ได้เงินปุ๊บไปเลย นี่เขาเรียกเปิดตูดเลยเปิดตูดหนีไปเลย
ครับ เปิดอาดลาด
เปิดตลาดเลยนะฮะ
โอเพนอาดลาดนะฮะ
นะครับก็จะไปสอบถามฮะจะไปสอบถามกับทางตำรวจที่ โรงพักนาจอมเทียนซิว่าเอ๊ะตกลงลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะไหม
ครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับคุณสุชาติผมได้โอกาสนะครับ
ครับ ครับ
ในการสอบถามกับทางรอง ผู้กำกับ
ครับ
สืบสวนสอบสวนสภ.นาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะปัจจุบันนะไอ้แก๊งเหล่านี้ระบาดเยอะมากทั้งในพื้นที่พัทยาก็ดีในพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็ดี
ครับ ครับ
โดยมีการแอบอ้างนะบอกว่าอ้าวเนี่ยรู้จักกันจะขายที่ดิน
เออ เออ
มาซื้อหน่อยนี่
ครับ
รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตบ้างก็มีการลงเน็ตผ่านเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะ
ครับ
เสร็จแล้วพอเหยื่อหลงเชื่อนะครับก็ ไป ร่วมมาดูเดินทางมาดูที่ดินที่ทางด้วย
ครับ
ระหว่างที่เดินทางมาก็ ถูกหลอกนะฮะว่าบอกว่า
ครับ
ระหว่างนั้นก็ไปเล่นการพนันนะครับพอถูกหลอกให้ไปเล่นการพนันเสร็จแล้วปั๊บเหยื่อหลงเชื่อเมื่อเหยื่อหลงเชื่อเสร็จแล้วก็ไปกด
ครับ
เงินกดสตุ้งสตังค์ ให้กับคนร้ายไปนะครับ
อันในท้ายที่สุดกว่าจะรู้ตัวสูญเงินไปแล้วฮะก็วิธีการง่ายๆคุณจิรเดชนะครับคนหนึ่งอ้างว่าเป็นหน้าม้า
ครับ ครับ
อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหนี่มีอาซอเป็นอาซอมีพกเงิน10 ล้านบาท
อืม ครับ
อีกคนหนึ่งก็อ้างไปเรียกมาอีกคนหนึ่งผู้ชายบอกว่าเป็นน้าม้าอีกคนหนึ่งนะฮะในขบวนการเดียวกันบอกเล่นไม่เป็นแล้วผมตั้งสัจจะแล้วบอกกับลูกบอกกับเมียไม่เล่นการพนันแล้วฮะแต่ถ้ายายจะอยากจะเล่นนะผมสอนให้
ครับ อืม อ๋อ <laughs> โอ้
แน่ จนกระทั่งโอ้ไม่น่าเชื่อหลงกลจนได้นะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ มา
ทีมงานบอกว่าสารวัตรนี่ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
นะฮะมีภารกิจสำคัญทีเดียวนะครับไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ ครับ
เรื่องของยาเกิดขึ้นอีกแล้ว เรื่องของยานี้ไม่น่าเชื่อนะเมื่อวานนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก
ครับ
ยาเสพติดก็จับล็อตหนึ่งไม่มากไม่น้อยท่านผู้ชม 400,000 กว่าเม็ด
โอ้โหเยอะนะ
ถ้ารวมเบ็ดเสร็จทั่วประเทศรายย่อยด้วยนะฮะก็ประมาณสัก 8-9 แสนเม็ด
อืม
เอง
เมื่อวานวันเดียวนะ
นะฮะ วันเดียวนะฮะแต่ว่าที่น่ากลัวคุณจิรเดชพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
ครับ ครับ
เลขาธิการปปส.บอกยาบ้าที่กำลังจ่อจะเข้าบ้านเราเนี่ย
อืม
นะฮะจ่อจะเข้าบ้านเรานะ
ครับ
500 ล้านเม็ด ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นสิคุณจิรเดช
โอ้โห คุณ ครับ
คือเยาวชนนะหลายๆคนพอเข้าไปเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ย ก็ถูกจับ
ครับ
แล้วเอาไปบำบัด
อืม
พอกลับออกมาอีกก็เจอขบวนการพวกนี้อีก
ครับ
แต่ว่ามีผู้ปกครองท่านหนึ่งบอกลูกของตัวเองเนี่ย
โอ้
ไม่เคยติดยาเสพติดเลย
ครับ
ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย
ครับ
ทำงานแต่ปรากฏว่ามีพิรุธ
อืม
ตำรวจที่จังหวัดนครราชสีมาบอก
ครับ
ไปขอตรวจค้น
อืม
คือตรวจค้นเนี่ยผู้ปกครองรายนี้คือเป็นพ่อของเขานะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าก็ไม่ติดใจอะไรหรอก
ครับ
แต่ว่าที่ติดใจนิดนึงเรื่องของการตรวจค้น
ครับ
เวลาตรวจค้นขี่รถจักรยานยนต์ไปท่านผู้ชมนึกถึงลองนึกภาพดูนะฮะ
ครับอ่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไป
เจอด่านหรือไง
เจอด่านตำรวจ
ครับ
จอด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 
อ่า
ค้นรถไม่เจออะไร
อ่า
ลุกขึ้นยืน ตรวจตามเสื้อผ้า
ก็ไม่เจอ
ตรวจตามเสื้อผ้าเนี่ยปกติมันก็ไม่เป็นไรผิดไม่ผิดปกติ
ถูก
เอาถุงครอบ
ครอบหัว ถุงครอบศีรษะ
ใช่
อ้าวอย่างนี้เขาเรียกว่ามันพิสดารนะเนี่ยตำรวจคนนี้
ก็ใช่ไงก็คือนี่แหละแต่ว่าผู้ปกครองรายนี้ก็บอกเอ๊ะมันทำไมมีพิรุธลักษณะแบบนี้
อืม
ตอนนี้ก็ลูกชาย
ครับ
ถูกจับยาบ้าบอกไปค้นเจอยาบ้าในกระเป๋ากางเกงยีนเนี่ย1 เม็ด
ครับ
น่ะถูกดำเนินคดี
ก็เป็นผู้เสพ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองให้ผู้ปกครองรายนี้อยากจะเล่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนนะครับสวัสดีครับคุณเดชครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณเดชฮะเรื่องของลูกชายนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงไหนฮะ
ก็ประมาณสัก 4-5 วันที่ผ่านมานะครับคือ
อ๋อ 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยฮะเหตุการณ์
ลูกชายน่ะไปสมัครงานทำที่โคราชนะครับ
ครับ
ครับก็พอดีก็ทางโรงงานเขาก็เรียกตัวให้ไปทำงาน
อืม
เรียกตัวให้ไปทำงานเขาก็ไปตอนช่วงเช้าน่ะเขาไปที่โคราชก่อนคือไปหาที่บ้านเช่าก่อนหาดูบ้านเช่าตรงไหนที่มันใกล้
ครับ
ที่ทำงานนะครับ
อ่า
พอมาตกตอนบ่ายถึงตอนบ่ายเขาก็มาเก็บข้าวของที่จะย้าย ไปห้องเช่าแล้วล่ะ
ครับ
ตอนนั้นผมก็อยู่บ้านด้วยก็ช่วยลูกชายเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถช่วยรัดของรัดอะไรก็บอกลูกชายว่าตั้งใจทำงานนะลูก
อืม ครับ
ข้าวของที่เอาไปก็หาที่เอามารัดรถรัดอะไรให้มันดีที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะว่าตรงเนี้ยตรงเรื่อง รัดรถรัดของบนรถเก็บของเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกันด้วย
ครับ
กับเหตุการณ์ต่อๆที่ผมจะเล่าไปนะครับ
ช่วยลูกเก็บลูกช่วยลูกชายเก็บข้าวเก็บของเสร็จเรียบร้อยเอาขึ้นรถอะไรไปครับ
ครับเอาขึ้นรถปิกอัพนะครับ
อ่า
วิ่งไปพอดีผมก็ช่วงนั้นผมก็วิ่งงานเหมือนกันลูกชายผมก็ขับรถแซงผมไปนะครับ พอประมาณสัก 2 ทุ่มเนี่ยครับพอตอนนั้นผมวิ่งงานมาถึงที่ปราจีนบุรีแฟนก็โทรมาบอกว่าพ่อกลับบ้านมาบ้านได้ไหม
ครับ
มันมีธุระด่วนด้วยแฟนก็บอกงี้ก็เลยว่ามีอะไรก็พูดมา ผมก็บอกแฟนว่าแฟนผมก็ว่าไอ้ลูกชายโดนจับที่โคราชอ้าวผมบอกว่าเมื่อกี้พ่อวิ่งรถมายังไม่เห็นตำรวจตั้งด่านที่ไหนเลย
อืม
อ่า
เขาบอกว่าไม่รู้ตำรวจโดนจับผมก็ถามว่าโดนจับเรื่องอะไรเรื่องยาบ้า
อ่าฮะ
แล้วก็ผมตอนนั้นผมโมโหด้วยนะว่าลูกชายทำไมต้องทำตัวแบบนั้นนะ
ครับ
ผมก็โมโหพอดีแฟนผมบอกว่าเนี่ยมันโดนกันกับเพื่อนมันคนละเม็ดเลยโดนกันคนละเม็ด
อ้าว
ผมก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ามันเจาะจงคนละเม็ดได้ยังไง
อืม
ใช่ไหม
อ่าอ่าครับ
พอดีตอนกลางคืนผมไม่สามารถที่กลับมาได้เพราะว่าผมมีงานอยู่พอผมลงไม้เสร็จอะ
อืม ครับ
ลงทำธุระของผมเสร็จผมก็ตีรถกลับมาที่โคราชก็ไปที่โรงพัก
อืม ครับ
นะครับ
อืม
พอผมไปที่โรงพักเนี่ย ก็ประมาณ2 โมงเช้าผมก็ขึ้นไปหาร้อยเวรก็ไปผมก็ไปถามรายละเอียดดูว่า จะให้ผมเสียยังไงตรงไหน
ครับ
บ้างเขาก็บอกว่าเนี่ยคงไม่เสียไม่มากหรอกเพราะว่าลูกชายมี มีแค่เพื่อเสพคือตรวจปัสสาวะก็ยังไม่มีแต่ว่าเด็กมันมีไว้เพื่อเสพเฉยๆยังไม่เสพ
อ่า ครับอืม
ผมก็เลยถามว่าเนี่ยจะให้ผมเสียยังไงบ้างเขาก็บอกแม่ว่าแนะนำผมว่าเนี่ยต้องเสีย1,500นะ
อืม
อ่า
แล้วก็ไปให้ไปเสียที่ศาลจะส่งตัวไปศาลแล้วก็ไปประกันที่ศาลเนี่ย 10,000พอดีตอนนั้นผมไปก่อนแฟนไงแฟนไปทีหลังผมก็ไม่รู้ว่าแม่บ้านตอนนั้นแม่บ้านก็กำลังเดินทางไปด้วยผมก็เลยโทรมาบอกแม่บ้านว่าเราจะต้องเสียเท่านั้นเท่านี้นะพอดีก็แม่บ้านผมก็บอกว่ามาถึงโรงพักแล้วด้วยผมก็เลยลงมาถามแฟนนะว่า
ครับ
ตำรวจเนี่ยเขาจะให้เสียแบบนี้แบบนี้นะ 1,500นะ
ไอ้เดี๋ยวนะคุณเดชไอ้ที่ว่า1,500นี่เป็นค่าอะไรครับ
ไม่รู้เขาบอกว่าเป็นค่าประกันนะครับ
อ่าไม่เป็นไร
ประกันไม่ใช่ค่าประกันแบบ เป็นค่าเอกสารเขา
โอเคโอเคฮะครับเชิญนะ
นะครับ พอดีผมถามแฟนผมบอกแฟนผมว่าเราต้องไปเสีย1,500นะ คือตอนแรกผมพูดอยู่ข้างล่างนะครับผมลงมาหาแฟนผมที่ข้างล่างแฟนผมบอกว่าเอ้าแล้วเมื่อคืนเอาไป5,000แล้วเขาบอกว่าเมื่อคืนน่ะจ่ายไป5,000แล้ว
อ้าว
เอ้าแฟนผมก็ขึ้นไปบอกร้อยเวรเมื่อคืนเนี่ยเอาไป5,000แล้วนะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเอาให้ใครเอาคนไหนให้คนไหนจำได้ไหมร้อยเวรคนนั้นก็เรียกแฟนผมขึ้นไปแฟนผมก็ขึ้นไปบนโรงพักก็บอกว่าให้คนไม่รู้ว่าคนไหนอ่ะไม่มีอยู่4-5 คนเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าให้คนไหนแต่เขาเรียกเก็บบอกว่าแฟนผมก็บอกว่าเขาจะพลิกคดีให้คือว่าตอนแรกขึ้นไปโรงพักตอนแฟนผมไปหาลูกตอนกลางคืนนะเขาบอกว่ามียาบ้า3 เม็ด
อืม
ต้องเสีย30,000 แฟนผมก็บอกว่าโอ๊ยขนาดนั้นไม่มีตังค์เสียหรอกให้มันติดคุกไปเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วตำรวจเขาก็บอกว่าเอางี้แม่มีตังค์สัก5,000ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะพลิกคดีให้
อ๋อ
แม่ผมคือว่าแฟนผมก็เลยว่าความที่เขาเป็นผู้หญิงเขาก็กลัวเนาะเขาก็เลยว่าเอามีเขาก็เอาให้แต่ตอนเอาให้น่ะตำรวจเขาบอกว่าเนี่ยแม่อย่ามายื่นมาให้อย่างแบบนี้ดิ
ครับ อืม อืม
แม่ต้องยัดใส่ในกระดาษหรือเอกสารอะไรยื่นให้เดี๋ยวคนจะมาเจอเขาเขาบอก
ใครบอกฮะตำรวจบอก
ครับตำรวจบอกครับ
อ่าฮะอ่าฮะครับครับหลังจากนั้นฮะเดี๋ยวนะก็
หลังจากที่ให้ไปเงิน5,000แล้วเดี๋ยวเขาพลิกคดีแล้วนะพอดีแฟนผมก็ลงจากโรงพักมามีตำรวจอีกเขาเดินตามหลังมาเขาบอกว่าแม่เนี่ยเขาเรียกแฟนผมว่าแม่นะเขาบอกแม่อย่าพูดไปพูดมานะเดี๋ยวเรื่องมันจะดังเขาบอกอย่างนี้แฟนผืมก็บอกว่าจ้าจ้าจ้า
อ่า อ ม ครับเอาละฮะก็แล้วฮะ
นะครับแล้วเราวกมาถึงตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับพอเสีย1,500แล้วเนี่ย เขาบอกว่าเป็นค่าเอกสาร นะครับพอดีตอนนั้นมันถึงตอนเที่ยงพอดีจังหวะที่พักเที่ยงพอดีวันนั้นตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเลย
ครับ ครับ
ผมก็ลงมากินข้าวเที่ยงที่ด้านล่างนะครับแล้วพอดีก็มีหลายคนก็แฟนผมบ้างลูกผมบ้างก็นั่งคุยกับมีตำรวจคนหนึ่งอายุประมาณสัก50 กว่า
ครับ
แกก็บอกนะพูดในแกบอกว่า คือตอนแรกก็คุยกันแบบไงก็